สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาแกะซองการ์ดโปเกมอน มีทั้งหมดสองซองด้วยกันนะฮะ อ่า ก็จะเป็นซองวิวัฒนาการเมกาเป็นโปเกมอน Trading Card Game นะครับผม ซองใหม่ล่าสุด อ่าก็ลองมาแกะกันเลยนะคะ แกะไงอะ
โอ้โห มา มันแกะได้
ให้เขาพูด
แกะไงนะ แกะไม่เป็นนะ ได้เป็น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 
เป็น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 
เดี๋ยวฉีกให้กล้องหน่อย ได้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 อ้าว ไม่ใช่นี้ นี
อ่ืม
เป็นตามนี้เลย
ไหนเป็นอะไรบ้างแนะนำหน่อย
เป็นตัว โคจิโอ
ช้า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 ๆขอชัด
นั่นเนี่ยฮะ
ๆอือหือ
โลคอน
โลคอนพลังเท่าไหร่คะ
อันอันนี้จะเป็น เอช พี ค่ะเลือด
อืม
Daily Bird
อืม
อ๋ออันนี้เป็น
โอ
ตัวเม้กา
โอ้ตัวนี้สวยจัง
ระดับอาร์อาร์ นะครับผม
อืมมันมีแบบกระแวบแวบแวบด้วย
ระดับ อาร์ อาร์
อ๋อ อาอาคืออะไร
แล้วก็เทคคานิน เป็นระดับ
อืม
อันคอมมอนนะ
เป็นยังไงบ้างพึงพอใจไหมกับเซตนี้
ก็เซตนี้ก็ได้อยู่ครับ
อืมชอบตัวไหนมากที่สุดในเซตนี้
อืม น่าจะตัวนี้แหละฮะ
อืมอันนี้ถือเป็นตัวหายากไหมไหนขอดูชัดๆหน่อยถ่ายแบบ
ก็
อืม
อืม
เมกายูนิโกยู ไหนอ่านชื่อชัดๆสิ
เมกายูกิโนโอนะครับ
กินโออืม
วิวัฒนาการมาจากยูกิคามูริ
อืมโอเคค่ะ
นี่นะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาเปิดซองต่อไป กันนะครับ อีกซอง พักไว้ตรงนี้ก่อน อีกซองนึง
วิธีฉีกมันยังไงนะคะอ่า
ตรงนี้ฮะ มันจะมีรอยอยู่ ชวบ ดูเขาอยู่ นี่นะครับผม
อืม
ตัวโซร็อก โซล็อกนะผมเซเลบี้
อืม
เคเรีย
อืม
ยูกิฮามิ แล้วก็เบลีฟครับ
อืม
ระระดับ common ทั้งหมด แล้วก็สองสองตัวนี้จะเป็น uncommon นะครับ
Uncommon ดูตรงไหน
ใช่ ตรงนี้ฮะตัว U
อ๋อ
ใช่
โอเค ถือว่าอันนี้หายากหาง่ายมากน้อยแค่ไหนเซตนี้
เอ่อก็ ยังยังไม่เท่าตัวนี้นะครับ
อ๋อ โอเค แสดงว่าซองแรกของเราได้ตัวเด็ดมา โอเค
ก็สำหรับวันนี้ ขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
ครับ